สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดผาตากเสื้อจังหวัดหนองคายค่ะ ด้านหน้าก่อนเดินเข้าไปด้านในวัดนะคะ มีจุดชมวิวอีกจุด คือ
หน้าผาตากเสื้อ
เดี๋ยวเราเดินไปชมวิวกันค่ะ
โอ้โหแม่น้ำโขง
วิวด้านหน้าตรงนี้นะคะก็คือแม่น้ำโขงค่ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ ก่อนจะเดินเข้าไปด้านในเราไหว้พระขอพรกันก่อนนะคะ แล้วไปต่อกันที่จุดชมวิว Skywalk ค่ะ
ต้องเปลี่ยนรองเท้าสีฟ้า
ก่อนเดินขึ้น Skywalk เราต้องใส่รองเท้าสีฟ้าก่อนนะคะ รองเท้าคู่ละ 20 บาท สกายวอล์กจะเป็นพื้นกระจกใสนะคะ สามารถมองลงไปเห็นด้านล่างได้เลย แล้ววิวเนี่ยก็สวยมากๆเลยค่ะ ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นสปป.ลาวนะคะ เพื่อนบ้านของเราเอง ปะ เดี๋ยวเบสจะพาไปไหว้พระในอุโบสถด้านบนกันค่ะ และเดี๋ยวจะพาไปชมเจดีย์หลังใหม่ด้วย
บูชาดอกไม้ไหว้พระในโบสถ์ได้เลยจ้า
High temperature.
อากาศร้อน
อากาศหลังคามันร้อนร้อนหลังคา จ้าจุดได้เลยดอกไม้ธูปเทียนจ้า
โอ้โห เจดีย์หลังนี้สวยมากเลยค่ะ ทางขึ้นน่ะเป็นบันไดพญานาค งดงามมากๆเลย เจดีย์นี้สร้างเพื่อบรรจุอัฐิธาตุของอริยสงฆ์นะคะ เช่น อัฐิของหลวงปู่มั่นก็บรรจุไว้ที่นี่ด้วย ทริปนี้เราอิ่มบุญและฟินกับวิวสวยๆไปเลยค่ะ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ